ขาออกนะอาคารมูลค่า 500 ล้าน ฝั่งไทย 500 ล้าน ฝั่งลาว 500 ล้าน รวม 1,000 ล้านนั่นเองนะครับก็
คณะ หอการค้านะครับ ตอนนี้นะครับวันที่ 5 มิถุนายน 2568 นะครับ ตอนนี้อยู่บนกลางน้ำโขงนะครับ ระหว่างสปป.ลาวกับประเทศไทยกับมื้อนี้นะครับ ยืนอยู่กลางน้ำโขงเลยนะครับ
ท่านจุมพจน์วรรณสัตย์สิรินะครับ ก็ได้มาดูงาน
ท่านสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับ มาทำพิธีเชื่อมต่อสะพาน
เชื่อมต่อสะพานใช่ครับ
ตรงนั้นนะครับก็จะเป็นภูเขาควายนะครับ ตรงกลางแม่น้ำโขงตรงสะพานไทยลาวแห่งที่5จังหวัดบึงกาฬวันนี้ครับมายืนอยู่ตรงที่สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่5นะครับจังหวัดบึงกาฬนะครับมื้อนี้นะครับยืนอยู่กลางน้ำโขงเลยนะครับ ที่สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 ตรงนี้นะครับที่จังหวัดบึงกาฬนะครับพรุ่งนี้นะครับก็คือมื้ออื่นนะครับวันที่ 6 มิถุนายนนะครับ 2568 นะครับก็จะต้อนรับรองนายกรัฐมนตรีนะครับ คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับ มาทำพิธีนะครับ เทคอนกรีต เชื่อมสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 แห่งนี้นะครับ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศภายในกันนะครับ ว่าวันนี้เรามายืนอยู่ตรงนี้แล้วจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ตรงบริเวณด้านหน้าของเรานะครับ ก็จะเป็นแก่งนาคราชนะครับ ตรงนี้นะครับนี่นะครับ ตรงบริเวณตรงนี้นะครับ ส่วนบริเวณด้านหลังของผมนะครับ ก็จะเป็นไปทางบ้านดอนยมนะครับ แล้วก็ฝั่งตรงนั้นนะครับ ก็จะเป็นภูเขาควายนะครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศภายในกันนะครับ วันนี้อากาศร้อนมากนะครับ ตอนนี้นะฮะ นี่ครับสวัสดีครับมื้อนี้นะครับ มากันกับท่านประธานหอการค้านะครับ ระหว่างประชาสัมพันธ์หอการค้ากับประธานหอการค้านะครับ มายืนอยู่ตรงที่ตรงกลางแม่น้ำโขงนะครับ ตรงสะพานไทยลาวแห่งที่5จังหวัดบึงกาฬณมื้อนี้นะครับกำลังเตรียมงานกันนะครับ อยู่บริเวณด้านหลังนะครับ เตรียมงานรับท่านรองนายกรัฐมนตรีนะครับ รองนายกอย่างก่อนท่านประธาน
สุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ
ท่านสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับ มาทำพิธีเชื่อมต่อสะพาน
เชื่อมต่อสะพานใช่ครับเทปูนเชื่อมต่อสะพาน
เทปูนเชื่อมต่อนะครับ นี่ก็ พิธีเทปูนเชื่อมต่อพรุ่งนี้นะครับเมื่อ
พรุ่งนี้ครับเวลาประมาณ 9 นาฬิกา
9 นาฬิกามื้ออื่นนะครับ9 โมงเช้านะครับ ที่สะพานมิตรภาพแห่งนี้นะครับ ก็ น้องๆเตรียม
ก็วันนี้เขาก็จะมีการดูงานก่อนระหว่างฝั่งไทยและฝั่งลาววันนี้ก็ได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬท่านจุมพจน์วรรณสัตย์สิรินะครับผมก็ได้มาดูงาน
ครับ
แล้วก็ทางฝั่งลาวก็จะมีทีมงานของท่านเจ้าแขวงนะครับ
ท่านเจ้าแขวงมามื้ออื่น
ครับ ท่านรองเจ้าแขวงที่มาดูงานแห่งนี้
สะพานแห่งนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ปีไหนนี่
สะพานแห่งนี้เกิดขึ้นประมาณเมื่อ 3-4 ปีก่อน
4 ปีก่อนที่ปรึกษา
ท่านที่ปรึกษาของผมก็มาด้วยครับวันนี้
มาแล้วครับ นี่ครับมาแบบเพียวๆเลี้ยวๆเลยครับนี่
มาหมดเลยวันนี้ครับผม
มากับท่านรองครับ นี่ครับมาชมบรรยากาศนะครับ บริเวณตรงนี้ต้องเตรียมจัดงานเนาะ
ครับ
นี่ครับก็มากันหมดนะครับท่านผู้ว่าก็อยู่บริเวณด้านหน้าเนาะนี่ครับท่านประธาน สภาอุตสาหกรรมนะครับ
การท่องเที่ยว
คุณปอแก้วนะครับปอแก้วครัวปอแก้ว
วันพรุ่งนี้ท่านก็มีตำแหน่งที่นั่งที่นี่อีกหนึ่งตำแหน่ง เนี่ยเขาระบุไว้เรียบร้อยแล้วครับทุกท่าน
ระบุไว้เรียบร้อย ครับสะพานก็จะเปิดปลายปีนี้เนาะ
ครับเปิดปลายปีนี้วันที่
ปลายปี
19 ธันวา
19 ธันวา ครับนี่บรรยากาศนะครับกำลังชุกละหุกันอยู่ตอนนี้ครับ <laughs> บรรยากาศ นี่การชม นี่ครับ คณะ หอการค้านะครับ ตอนนี้นะครับวันที่ 5 มิถุนายน 2568 นะครับ ตอนนี้ก็อยู่บนกลางน้ำโขงนะครับ ระหว่างสปป.ลาวกับประเทศไทยกับจังหวัดบึงกาฬนะครับพรุ่งนี้ก็จะมีพิธีลงนามครับเททอนคอนกรีตนะครับ ระหว่าง ไทยกับลาวเชื่อมต่อกันละ ตอนนี้สะพานมิตรภาพแห่งนี้นะครับ
เอาไปทางนี้หน่อย
เดี๋ยวให้ท่าน ประธานหอการค้าเพิ่นไปคุยกับผู้ว่าก่อนเตรียมงานกันก่อนนะครับ เดี๋ยวมาพบกันใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ
เอาละครับขากลับนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าเรื่องให้ทุกท่านได้ทราบกันนะครับ ว่าสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งนี้นะครับ เกิดขึ้นนะครับตั้งแต่ปีพ.ศ. 2564 4 ปีแล้วนะครับ ที่เพิ่นสร้างขึ้นมานี่ครับ ปีนี้กับปี 2568 นะครับ ด้วยทุนก่อสร้างกว่า 3,640 ล้านนะครับ จุดเชื่อมต่อนะครับ ระหว่างสะพาน จุด 2 จุดนะครับ ไปฝั่งไทยกับฝั่งลาวนะครับ 1,350 เมตรนะครับ ก็คือ 1 กิโล 350 เมตรนั่นเองนะครับ แล้วก็ถนนนี่ครับจากฝั่งไทยนะครับ ไปจุดตัดถนนหมายเลข 222 นะครับ ถนนบึงกาฬพังโคนนะครับ ระยะทางประมาณ 12.13 กิโลเมตรนั่นเองนะครับ แล้วก็ฝั่งประเทศลาวนะครับ ก็จะมีถนนเชื่อมต่อออกจากสะพานไปนะครับ อยู่ที่ 3 กิโล จุด12 กิโลเมตรนั่นเองนะครับ ซึ่งระยะทางถนนทั้งหมดนะครับ ที่เชื่อมต่อสะพานไทยลาวไปฝั่งลาวฝั่งไทยนะครับ อยู่ที่ 16.18 กิโลเมตรนะครับ และก็บริเวณการเว้นคืนนะครับ การก่อสร้างสะพานมิตรภาพแห่งนี้ของฝั่งไทยนะครับก็จะเว้นคืนที่ดินทั้งหมดนะครับ 620 ไร่นะครับ ฝั่งประเทศไทยนะครับ หรือฝั่งจังหวัดบึงกาฬนั่นเองนะครับ นี่ก็จะเป็นถนนตรงขาออกนะครับ ตรงที่จะไปจุดผ่านแดนหรือจุดตรวจคนเข้าเมืองนะครับ นี่ก็จะคือภาพบรรยากาศทั้งหมดนะครับ ที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ในมื้อนี้นะครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่5มิถุนายน 2568 นะครับ ซึ่งมื้ออื่นนะครับก็จะมีพิธีนะครับ เชื่อมต่อสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 อย่างเป็นทางการนะครับ โดยท่านรองนายกรัฐมนตรีนะครับ ท่านสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับ มาเป็นประธาน ในพิธีนะครับ แล้วก็มีการลงนามนะครับระหว่าง2ประเทศนะครับ ทั้งไทยและลาวนะครับบรรยากาศ ขาออกนะครับ ก็อาคารก็มูลค่ากว่า 500 ล้านนะครับ ฝั่งไทย 500 ล้าน ฝั่งลาว 500 ล้าน รวม 1,000 ล้านนั่นเองนะครับ ก็เป็นการ ตรวจคนเข้าเมืองนะครับ ทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาวนะครับก็มีมาฝากให้พี่น้องได้รับชมรับทราบกันนะครับมื้อนี้นะครับ เกศดา บอกกล่าวเล่าข่าวนะครับ สู่พี่น้องได้ฟังนะครับ ฝากทุกท่านนะครับ ติดตามนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์นะครับ ถ้าถูกใจก็กดแชร์ให้หน่อยเด้อครับเด้ออันนี้ฝากเป็นกำลังใจให้ผู้นำข่าวสารบ้านเมืองนะครับ มาเสนอกับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟัง ท่านผู้ดูนะครับมื้อนี้เกศดาประชาสัมพันธ์หอการค้าจังหวัดบึงกาฬต้องลาไปก่อน โอกาสหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ